สวัสดีครับวันนี้บอสคอปเตอร์จะมาเอาของที่เป็นสีเหลืองนะครับวันนี้ทำ challenge อย่างแรก
ทำ challenge ให้งบแค่200นะ วันนี้นะเพราะกินสเวนเซ่นมาแล้ว อย่าลืมนะเราเอามอเตอร์ไซค์มานะครับลูก ซื้อมากซื้อน้อยไม่มีปัญหาแต่เราเอามอเตอร์ไซค์มาซึ่งเราต้องไข่ใส่มอเตอร์ไซค์กลับ
เจอน้ำแล้ว
เบียร์ไม่เอาครับลูก เซเว่นอัพเลมอนกับลิปตันนะครับ ใช่ไหม ดูแลเกิน200แล้ว ไม่เอาเลยอีกถุงชาคุซ่าอ่ะชาคุซ่าอีกกระป๋องหนึ่ง จัดไป มา หยิบมาเลยอ่ะเราก็หยิบมา เหลืองหมดเลยนะวันนี้โทนเหลืองหมดเลยนะครับ นะ ป่ะเดี๋ยวป๋าต้องไปไลฟ์สดอีก นะครับ แล้วเจอกันช่อง YouTube นะครับคืนนี้ไลฟ์สดมีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ
เสียงพอดีเลย
เอากี่กล้อง ตอนแรกงบ200ตอนนี้น่าจะประมาณ400ละ ทำดีๆ